นะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันทำไมไอซ์ออกไปแล้วล่ะ เรามาเรียนออนไลน์ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะดู เรามาเรียนออนไลน์ในวิชาภาษาอังกฤษ อันนี้อ่านว่า there is นะคะ อันนี้อ่านว่า there are ใช่ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง there is there are สองอันนี้แหละ ซึ่ง there is there are จะแปลว่ามีนะ มีสมุดใช่ไหม มีสมุดใช่ไหมเออ มีสมุดก็จด there is there เออเออเออ มีสมุดก็จด ไม่ต้องจดหมดก็ได้ฟังเอาไม่เป็นไร ถ้าไม่เข้าใจแล้วเราค่อยอันนี้ใหม่ เราค่อยพูดใหม่ก็ได้ ไอซ์ไปไหนอ่ะ โอเค ง่ายๆเองนักเรียนจำไว้แค่นี้เอง there is there are แปลว่ามีนะคะ ไอซ์มาแล้ว อ่ะพูดพร้อมกัน there is แปลว่ามี there are ก็แปลว่ามี ซึ่งมีหลักการใช้ที่แตกต่างกันมาดูนะคะอ่ะ there is จะตามด้วยคำนามที่เป็นเอกพจน์ เอกพจน์คืออะไร เอกพจน์ก็คือสิ่งที่มีอันเดียวนะคะ มีหนึ่งอัน นักเรียนเห็นตัวหนังสือที่ครูเขียนไหม เห็นไหม นี่ครูใช้เมาส์ปากกาเขียน โอเค ทีนี้ต่อไปมาดูนะคะ there is ใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ เอกพจน์คือมีกี่อัน ไม่ใช่ เอกพจน์คือมีอันเดียว มีอันเดียวโดดๆเดี่ยวๆ ก็คือเขาเรียกว่าเอกพจน์พหูพจน์ก็คือมีหลายอันใช่ไหมคะ โอเค ในนี้นักเรียนเห็นไหมคะ ประโยคนี้มันอ่านว่า there is a dog under the tree นะคะ a dog เห็น a dog ไหม a dog แปลว่าอะไรคะ ถูกต้อง เห็นไหมมันอยู่ตรงไหน นี่นี่นี่เห็นหมาไหม อยู่ใต้ต้นไม้หรือบนต้นไม้ อยู่ใต้ต้นไม้หรือบนต้นไม้คะ ใต้ต้นไม้แสดงว่าคำว่า under ตัวนี้ under แปลว่า ใต้หรือบน ถูกต้อง under ตัวนี้แปลว่าใต้ a the tree tree แปลว่าอะไร นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สาม tree แปลว่าต้น ไม้นะคะ ประเด็นของเราก็คืออยู่ที่ตรงนี้ ประเด็นของเราอยู่ที่ตรงนี้มันบอกว่า กินเลย เธอจะทำอะไรก็ได้ เธอจะตีลังกาก็ได้ แต่เธอต้องเรียนรู้เรื่อง เอาดู There is a dog under the tree อ่ะดู The dog a dog เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ ตอบ ถูกต้อง a dog เป็นเอกพจน์ ถูกต้อง ฉะนั้น there is จะตามด้วยเอกพจน์หรือพหูพจน์ ฮะ there is จะตามด้วยเอก พจน์หรือพหูพจน์ดูนี่นี่นี่ในกระดานนี่เขียนนี่ อะไรนะ ถูกต้อง there is จะตามด้วยเอกพจน์ เอกพจน์หมายความว่ามีหนึ่งสิ่ง มีอย่างเดียวเห็นไหม สิ่งที่บ่งบอกคือ a เห็น a ไหม a หมายความว่ามีอันเดียว เข้าใจนะ ผ่านไหม ผ่านเนาะ โอเค ถ้าผ่านทุกคนโอเคค่ะ โอเคผ่าน ต่อมา ต่อมาเห็นไหมคะ There is a bird in the classroom. There is a bird in the classroom. อ่านพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม In the classroom. โอเค โอเค นักเรียนครูถามหน่อย ครูถามว่า a bird a bird เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นี่ a bird นี่เอกพจน์หรือพหูพจน์ อะไรนะ ใครตอบว่าเอกพจน์ชี้ เอานิ้วชี้มาให้คุณครูดูหนึ่งอัน ถ้าใครตอบว่าพหูพจน์สองอัน โอเค ตอบมา a bird เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ เห็นไหม a bird ก็จะเป็น a bird เป็นเอกพจน์ ซึ่งเราดูจากไหน เราดูจาก a นี่ไงนักเรียน อะไรก็ตามที่ขึ้นต้นด้วย a เป็นเอกพจน์ อะไรนะ เห็นไหม นี่ไง a ถ้าขึ้นต้นด้วย a ก็จะ อะไรนะ There is หนาวอะไร
หนาวค่ะลมค่ะ
โอ้ย There is จะตามด้วยเอกพจน์ เห็นไหมคะ There is แล้วก็เป็นเอกพจน์ ผ่านไหม ไอหายไปไหนแล้ว
ไอ้บอกว่าไอ้บอกว่าไอ้เด็กครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเน็ตช้า There is จะตามด้วยเอกพจน์นะคะ ซึ่งเอกพจน์เราจะดูว่ามันเป็นเอกพจน์ได้ยังไง มันจะมี a ตรงนี้เห็นไหม เห็น a ไหมคะ เห็น a ไหมแพท เห็น a ไหมบอตตัน เห็น a ไหมลิน โอเค ผ่านนะ ต่อมา ตอบเลย เอกพจน์ของเราคืออะไร เห็นไหม There is a ball on the floor พูดค่ะ
วันค่ะเดียวค่ะ
There is a ball on the floor. There is จะตามด้วย อะไร จะตามด้วยเอกพจน์ เราจะรู้ว่าเป็นเอกพจน์ได้ยังไงมี a เห็นไหมคะ
มีอะค่ะมีตัวเอค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง โอเค ผ่านนะ อันนี้อ่ะ เห็นไหมมันมีอะไร มี a ใช่ไหม
มีค่ะ
มันมี a เราก็เลยต้องใช้ there is นะคะ There is a book on the table อ่ะพูดค่ะ There is
There is a book
a book on the table.
on the
โอเค ผ่านนะ ใช้ there is เพราะว่ามันเป็นเอกพจน์ ต่อมา There is a worm on the leaf. A worm on the leaf. Leaf แปลว่าใบไม้ มีหนอนเนี่ยเห็นไหม มีหนอนอยู่บนใบไม้ เห็นไหมคะ ก็ มีหนอนกี่ตัว
เดียวค่ะ
ใช่ มีหนอนตัวเดียวก็เลยต้องใช้ there is ต่อมา There is a pencil on the book.
There is a pencil on the book.
ใช่ ครูถามหน่อยว่าทำไมใช้ there is เพราะว่าเป็นเอก พจน์ ถูกต้อง ไปนะ ไปอย่างรวดเร็ว อันนี้ There is a bear on the chair. On the chair เห็นไหม ใช้ there is เพราะว่ามันเป็น a bear ใช่ไหม ก็เลยต้องใช้ there is ผ่านอย่างรวดเร็ว ต่อมา There is a flower. ฝนตกเหรอ อ่ะเร็วๆ งั้นไปอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็วนะ โอเค There is a sofa in the living room. There is an
เท่าไหร่ครับ
อะไรนะ เอาฝนตกก็เข้าร่ม
ฝนตกครับ
แรงไหม
มันเป็นอะไรไม่รู้ครับมันไม่ชัดครับ
ฝนตกแรงใช่ไหมนักเรียน
มันไม่ชัดครับ
อ่ะโอเค อ่ะโอเคฟัง ถ้าเกิดฝนตกแรงเราจะไม่เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง โอเคไหม เราจะพอ
เสียงเลยครับ
ไม่เอา <laughs> ฝนตกแรงใช่ไหม ฝนตกแรงใช่ไหม อะ เออได้ยินเสียงเหมือนได้ยินเสียงอยู่ อ่ะ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เรียน there are ก่อน เดี๋ยวไปดู there are แป๊บนึงนะ อันนี้ there is ใช้กับเอกพจน์นะ ส่วน there are ครูจะไปรวดเร็ว there is อันนี้ there is ใช้กับคำนามที่นี่ there are ใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะอัพลง YouTube อยู่ แล้วก็ไปเรียนไปดูใน YouTube แล้วก็ให้ไปคอมเมนต์ข้างล่าง YouTube ส่งการบ้านครูนะ เดี๋ยวครูทำให้ อันนี้อะดู There are two monkeys in the zoo เห็นไหมคะ ทำไมถึงใช้ there are เพราะมีคำว่าอะไรคะ มีคำว่า two
มีสองตัวเหรอ
ใช่ แล้วก็นักเรียนสังเกตนะ มันจะมีตัว s อยู่ข้างหลัง เห็นไหม มีคำบ่งบอกว่ามีจำนวนเท่าไหร่ มีจำนวนเท่าไหร่ two น่ะกี่จำนวน two คือ1 2 3ใช่ แล้วก็มีตัว s อยู่ข้างหลังที่บ่งบอกว่าเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ ต่อไปหุยฝนตกแรงมากเลย There are two students มีคำว่า two อ่ะนักเรียน เดี๋ยวไปเรียนใน YouTube นะคะ เดี๋ยวไปเรียนใน YouTube แล้วให้ส่งการบ้านนะ ส่งการบ้านในใต้คอมเมนต์ อะไรนะ เออเออเออโอเค โอเค งั้นพอแค่นี้นะคะ วันนี้พอแค่นี้ โอเค bye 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 bye